อ้าม
อร่อยไหม
อ่ารสชาติเป็นไงบ้าง
อร่อยไหมครับ
อร่อยไหม
อร่อยไหมครับ
ไข่เจียวอร่อยเนาะ ปรุงเองนะ เอออ่ะ น้องพี่ครับผมเออต้นกล้า
อ่า
โอ้โห อ่าร้อนอยู่ไม่เป็นไรเป่านิดนึง อืม วันนี้เด็กๆได้ความรู้จากที่โรงเรียนมานะครับ ก็เลยเอามาใช้ที่บ้านเออวันนี้จะทำเมนูอะไร ต้นกล้าได้ความรู้อะไรมาวันนี้
ดอกทองกวาว
ดอกทองกวาวหรือว่าดอกจานใช่ไหมจะทำเมนูทอดกับไข่เจียวนะครับ ต่อไปก็ตีไข่ ตีไข่แรงๆฝึกทำลูกฝึกทำหัดทำก็ได้ มีผู้ช่วยคือพี่มะลิ ผู้ช่วย
ใส่อะไรลงไป
พี่มะลิต้อง
โอ้
โอ้ เออ อ่ะใส่ยาง ซอสหอย
ทำไม
อ่าต่อไปซอสหอยซอสหอย
พอพอพอ
อ่าพอก่อนต่อไปก็รสดี มีรสดีไหม รสดีนิดนึง อ่าโอเคพอแล้วต่อไปก็ใส่ดอกจานอันนี้ล้างเรียบร้อยแล้วเนาะ
ใช่
อ่าล้าง
ล้างสองครั้งแล้ว
อ่าเราต้องการก็อ่าใส่เลยลูก
แล้วก็กรองอีกหนึ่งครั้ง
จับจับใส่ทีละนิดทีละนิดจับใส่ทีละนิดหน่อยก่อนทีนี้ค่อยตีตีให้น้อง อืม โอเคใส่พอประมาณพอให้เอ่อสามารถทอดได้เคี่ยวได้ ใส่ไปอีกลูกตีปุ๊บใส่ปุ๊บใส่ไปเรื่อยๆอ่าใส่ไปเรื่อยๆอ่าเทไปเลยลูกเทไปเลยอ่าร้อนแล้วเทไปเลย
ค่อยๆใส่ค่อยๆใส่ไปเรื่อยๆ
เมนูวันนี้จะอร่อยไหมเนาะแซ่บๆไหมเนาะ
โอ้โหอยู่ข้างใน
โอ้ดูบานสวยมากเลย โอเค นี่สีสันสวยงาม
ต้องให้มันติดกับไข่ด้วย
ใช่ สวยงามเลย เห็นไหมนี่
ไปได้
สีสวยมากเลยเนาะดูสี
ใช
ของดอกทองกวาวเนี่ยฮะเดี๋ยวเด็กๆเขาจะชิมกัน
่
ว่าอร่อยแค่ไหนเมนูแรกเมนู <laughs> ที่ยังไม่เคยลอง เป็นไข่เจียวใส่ ดอกทองกวาวเคยกินไหมมีใครเคยกินไหม
ให้มันต้องปรุง ไม่เคย
ไม่เคยใช่ไหม พ่อก็ยังไม่เคยกิน นี่ก็เป็นข้าวแรกเหมือนกันแหละ แล้วก็เบา วายวายดับเฉยเลย อ่าตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วเดี๋ยวตักใส่ จานก่อน นี่โอ้โหสีสวยงามใช่
เหมือนปูอัดเลย
สีสวยงามเลยอ่ะเด็กลองชิมดูสิ ปิดก่อน
มันร้อนมันร้อนเราจะชิมได้ไง
หืม
ร้อนอยู่เลย
ลองดูเลยเหรอ อ่าตอนนี้พร้อมแล้วเดี๋ยวลองชิมดูสิอ่ะคนละช้อน คนละคำเดี๋ยว พร้อมกันนะ อ่าคนนี้กินก่อนก็ได้อ่ะพี่อ่าอ้าม
อร่อยไหม
อ่ารสชาติเป็นไงบ้าง
อร่อยไหมครับ
อร่อยไหม
อร่อยไหมครับ
ไข่เจียวอร่อยเนาะ ปรุงเองนะเอออ่ะ น้องพี่ครับผมเออต้นกล้าอ่ะ โอ้โห
อ่า
อ่าร้อนอยู่ไม่เป็นไรเป่านิดนึง อืม อืมอ่ะเป่าเป่า <laughs> รู้สึกว่าจะร้อน <laughs> เป็นไงบ้างฝีมือตัวเองนะเนี่ย
โอ้
อร่อยอยู่เนาะ
อร่อยนะ
เออใช้ได้ใช้ได้อ่ะพ่อชิมบ้าง